ปัญหานี้ปัญหาใหญ่มากๆได้รับโทรศัพท์ทุกวัน ก็ออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเมื่อกลับไปอยู่ในพื้นที่ตลอดเวลาจะเห็นได้ว่า ผม ลูกชายผมภรรยาผมก็ออกแจกข้าวสารได้มาเท่าไหร่แจกสมทบพวกเพื่อนฝูงช่วยกัน ผมมีหลาย แนวคิดแต่อยากเสนอหนึ่งแนวคิดอยากฝากไปถึงพี่น้องประชาชน วันนี้เนี่ย ผมได้หารือกับ ทางบริษัทจีนทางบริษัทมาเลเซียและไทยร่วมทุนกัน เพื่อ ลด ยางพาราลง เพราะดูแล้วเนี่ยปริมาณยางพาราของเราเนี่ยมันล้น ทำอย่างไรแทรกแซงยังไงก็ ให้ขึ้นกิโลละ100แต่มันเหนื่อย เพราะทำอย่างไรให้ปริมาณยางพาราลดลง ผมก็ได้บริษัทมา สนับสนุนในการปลูกทุเรียน โค่นยางมาปลูกทุเรียนแล้วหลักมี ราคาประกัน ถ้าอยากยกตัวอย่างใช้เวลาสักนิดหนึ่ง
เชิญนะเชิญ
พาราเนี่ยครับยางพารา1ไร่1ปีเนี่ยได้ประมาณ250กิโล นะครับกิโลหนึ่งตีว่า60บาท ก็แปลว่าไร่หนึ่งต่อปีนี่จะได้ 15,000 บาท สมมุติว่าเราโค่นยางนี้ออกไป1ไร่แล้วมาปลูกทุเรียน เอามูซังคิงนะครับ ทุเรียนไร่หนึ่งเนี่ยปลูกได้25ต้น เอาผมจะเฉลี่ยนะต้นหนึ่งเนี่ยมี30ลูก ลูกหนึ่งเฉลี่ยว่า2กิโล ก็รวมแล้วเนี่ย25คูณ30คูณ2ได้ 1,500 กิโลต่อไร่ต่อปี ผมก็ขอร้องให้บริษัทรับประกันว่า ต้องซื้อไม่ต่ำกว่ากิโลละ100คือแปลว่าถ้าทุเรียนมูซังคิงเนี่ยถ้ากิโลละ400ต้องซื้อ400นะตามท้องตลาด แต่ถ้าต่ำกว่า100เมื่อไหร่บริษัทเนี่ย จะต้องซื้อในกิโลละ100บาท ถ้ากิโลละ100เนี่ย 1,500 บาทคูณด้วย100จะได้ต่อไร่ต่อปีเนี่ย150,000 บาท เห็นไหมครับข้อแตกต่าง เพราะฉะนั้นถ้ารณรงค์ให้คนมาปลูกทุเรียนสักล้านไร่เนี่ย ยางในภาคใต้เอามี12ล้านไร่12ล้านไร่หายไป 10% เนี่ย ทำให้ราคายางขึ้นเกินกิโลละ100อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมว่าผมจะทำเป็นนโยบายของ ประชาธิปัตย์ ว่าให้พี่น้องประชาชน โค่นยางแล้วมาปลูกทุเรียน โดยมีหลักประกัน แล้วบริษัทนี้มี2แนวทางถ้าพี่น้องไม่มีทุน กับพี่น้องมีทุนถ้าพี่น้องไม่มีทุนแต่พี่น้องมีที่ดินนะครับทางบริษัทจะปลูกให้ทั้งหมดเลยปลูกให้ทั้งหมดแล้วก็ค่อยทยอยเอาทุนคืน
ที่ดิน
หลังจากนั้น จนถึง10 ปีจะแบ่งผลประโยชน์กันบริษัทจะได้ 30% พี่น้องประชาชนเจ้าของที่ดินจะได้ 70 นั่นกรณีที่ไม่มีทุน กรณีที่มีทุนบริษัทเอาไปเป็นพี่เลี้ยงให้ทั้งหมดไปดูแลแล้วก็แจกพันธุ์ไม่ฟรี แล้วรับซื้อทั้งหมดโดยราคาประกัน ผมคิดว่าอย่างนี้ไปได้ ภายใน5 ปีถ้าเกิดพี่น้องโค่นต้นยางพาราหมดไปล้านไร่เนี่ย1ราคายางเพิ่มแน่นอน2รายได้จากทุเรียนมากอย่างแน่นอนเพราะลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นการคิดนอกกรอบเพราะเราใช้เงินไปแทรกแซงมันได้เพียงระยะสั้นๆเงินภาษีจะได้เอาไปทำอย่างอื่นผมคิดอย่างนี้นี่เป็นตัวอย่าง ผมคิดว่าสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคใต้ได้อย่างแน่นอนนะครับ